สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาผลลบโดยใช้การนับต่อนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 139 แบบฝึกหัด 5.8 การหาผลลบโดยใช้การนับต่อ ข้อ 1 หาผลลบ มีตัวอย่างมาให้นะคะ 14 ลบ 6 นับต่อจาก 6 ไปถึง 14 เป็น 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 13 14 นับไปให้ถึง 14 นะคะ นับสิคะว่า มีทั้งหมดกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะได้ว่า 14 ลบ 6 เท่ากับ 8 ตอบ 8 ข้อ 1.1 11 ลบ 9 นับต่อจาก 9 ไปถึง 11 9 แล้วเป็น 10 11 นับสิคะกี่ครั้ง 1 2 ก็จะได้ว่า 11 ลบ 9 เท่ากับ 2 ข้อ 1.1 11 ลบ 9 ตอบ 2 ข้อ 1.2 12 ลบ 7 นับต่อจาก 7 ไปถึง 12 7 แล้ว 8 9 10 11 12 นับสิคะทั้งหมดกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 ก็จะได้ว่า 12 ลบ 7 เท่ากับ 5 ข้อ 1.2 12 ลบ 7 ตอบ 5 ข้อ 1.3 13 ลบ 8 นับต่อจากตัวลบนะคะ ก็คือนับต่อจาก 8 ไปถึงตัวตั้งก็คือไปถึง 13 8 แล้ว 9 10 11 12 13 นับสิคะกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 ก็จะได้ว่า 13 ลบ 8 เท่ากับ 5 ข้อ 1.3 13 ลบ 8 ตอบ 5 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหาผลลบโดยใช้การนับต่อง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ